ถึงแล้วเชียงใหม่ นี่นะคะ เจียงใหม่ เพิ่งไปแต่งหน้าเสร็จเราหิวมาก หาอะไรกิน ที่อาหารตามสั่งตัวนี้ ยังมืดอยู่เลยทุกคน ข้าวหมูทอดกระเทียม ข้าวไก่เทริยากิ
อะไรเงี้ยข้าวหมูทอดกระเทียม
อันนี้นะคะกับข้าวไข่เจียวหกสิบบาท สั่งอะไรคะ
กะเพรา หมูสับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่วะหกสิบ
อ่า
เดี๋ยว
ถือว่า ราคาดี
เดี๋ยวคอยดู
นี่เลย หน้าสถานีรถไฟนะคะ อ่าเช่ารถแดงคนละหนึ่งพันบาท อุ้ยตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วจริงๆนะคะ
มันหนาวแค่ตอนขับรถปะ ว้าว
คนที่หนาวที่สุด เราจะมากันที่วัดอะไรนะ
โรคโอเค
ใช่ แต่ตอนนี้แบบเพิ่งไม่กี่โมงเอง
ไม่ใช่วัดเจดีย์หลวง
อ่าอันนี้ไปเรื่อยนะคะอันนี้ไปเรื่อย
เขาเขาจะพามาแวะอันแรกไงวัดเจดีย์หลวงที่เขาพูดกันอะ
อ๋อ นี่ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ
หกโมง
ใช่ทุกคนดูดิ
คือมึงแฟนปีสมุกเลยนะ
ไม่ ไม่มีรถเลย
ก็มาคือหกโมงไง
คือแบบรู้สึกว่าคอมพีแล้วว่าชอบดูสุขสันต์วันโสดมาก ได้มานั่งรถแดงจริงแล้ว
เปิดเพลงแก้มนะนะแต่
รอรอใกล้ขึ้นดอยก่อนค่อยเปิดเพลง ค่ะเรามาที่แรกเขาพามา
เพราะอันนี้มันอยู่ไปสิ
วัดพระสิงห์
ถ้ามาตอนเช้าน่าจะสวยน่าดู
ช่วงเวลาหกโมงครึ่ง
นี่หกโมงครึ่งค่ะยังมืดอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ถอดรองเท้าก่อน
แล้วก็ไปหาเขา
นี่นะ ไม่มีคนเลยแล้วก็เลยดูรอบๆ แต่ก็สวยอยู่ โอ้ยทุกคนเห็นไหม
โทรเข้ามาคือจังหวัดแก
หย่อมน้ำตรงนั้นน่ะ
แกรอยดี
<laughs> หย่อมน้ำตรงนั้นเราเหยียบไม่เห็น
หมายจะเป็นแบบ
ถึงแล้วนะคะ วัดโลกโมคีใช่ปะ
อืม
โอ้ย
หนาวไหมล่ะ ไม่ขอนะแหละ
ไม่มีคนเลยนะคะ วันนี้วันที่สอง มกราหกเก้า อ๋อ เงียบสงบมาก คุณคุณเป็นคนไทยไหมคะ
ไม่ค่ะหลง
อ้าว
เอาคุณซุป
<laughs> โอ้ย ใช่ ถ้าปีใหม่น่าจะคือคืนเอ้ยแต่นี่ก็ปีใหม่แล้วนะ
เอ้ยนี่ก็ปีใหม่นะที่พูดอย่าง
<laughs> นี่ก็ปีใหม่
ถ่ายรูป ผมเต็มเลย
ตอนนี้นะคะทุกคนก็เกือบเจ็ดโมงนะคะ โคมเยอะมากที่นี่ นี่
สภาพต่างกันมากเลยนะเหมือนอยู่เกาหลี
แต่ตอนนี้คือหนาวจริงนะ ตอนนี้ประมาณยี่สิบองศาได้
ใช่ประมาณนั้น
เออ
แต่ตอน
หนาวจริง
ประมาณกี่โมงวะหกโมงปะหนาวมากปากสั่นอะ
ไม่ที่เราถึงนี้ประมาณตีสี่
เออตีสี่
เออ หนาวมาก
คืออยากถ่ายแต่นั้นน้อยมากเลยกรามค้างอะ
อุ้ยดูดิข้างบนสวยมาก
ไม่ถ่ายรูปอีก
นี่นะคะบรรยากาศช่วงเช้า ฟ้าสว่างแล้ว ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงน่าจะได้นะทุกคน มีปีใหม่
สวัสดีวันปีใหม่
ไม่อยากจะคิดเลยนะทุกคนเราเคยวางแผนเชียงใหม่ว่าตอนแบบสามปีที่แล้ว แล้วรอบนี้จะได้มา กับการคิดแค่ประมาณ เดือนสองเดือน อืม บรรยากาศดีมากตอนนี้ เย็นเย็น วันนี้อดไปจริงใจมาร์เก็ตนะคะ
เป็นจิงจิงโจ้มาร์เก็ตแทน
เพราะว่า
เปิดเสาร์อาทิตย์
ไม่เปิด แล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้เหรอ วันศุกร์
อ่า <laughs>
<laughs> เนี่ยไม่ศึกษาไง ไม่ศึกษาไงแล้วศึกษาศึกษามา
อันนี้ศึกษาไปแล้วแต่ว่าศึกษายังไม่พอ ต่อไปเราจะไปที่
โกเน่
โกเน่ง มาเชียงใหม่ต้องกินปลาท่องโกรูปไดโนเสาร์อันนี้คือตั้งไว้ละ
อยากกินขนม
อ๋อ
ปลาท่องโกจิ้มเอ้ยซาลาเปาปลาท่องโกจิ้มสังขยา
เออใช่ มีป่ะอยากกินซาลาเปาปลาท่องโกะอ่ะ
ตัวละเท่าไหร่เอง
<laughs> อันนี้หนาวขนาดไหน
อ๋อเวลารถขี่ผ่านแล้วแบบเวลารถขี่แล้วแบบมันเย็นไง
ทำไมคุณพี่ไม่ปิดหน้าต่างสักนิดนึงล่ะ
ไม่กูต้องการแหนกูชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยแหละถึงจะหนาวไม่เป็นไรใส่เสื้อหนาว
อ๋อโอเคได้อยู่
ชอบ
โอเคเดี๋ยวเรา
แก่แล้วนะ
เราไปเจอกันที่ร้านโกเน่งนะคะ นะคะทุกคนจริงใจมาร์เก็ตปิดโกเน่งปิดเหมือนกัน
เอาที่วางแผนไว้อุ้ยเกือบ
ไม่ได้กินอะไรทั้งนั้น
บอกเขาไปม่อนแจ่มแล้วกัน
อ่านี่นะคะ
เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่
ตอบย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ
เรียนจีน
ปิดของจริงทุกคน งงอ่ะทำไมอ๋อเขาอาจจะไปปีใหม่เหมือนกันหรือเปล่า
ให้พาไป
<laughs> อันนี้จะไปไหน เขาต้องหาที่จอดไงเพื่อถามว่าเราจะไปไหนต่อ
อ๋อ
เออ ไปกูเนี่ยให้เรนเยียจบ
เศร้าอ่ะ
นะคะกำลังขึ้นดอยแล้ว
ไม่ คิดเลย
อันนี้คือ ได้บลูทูธจากคนขับด้วยก็ดี นี่คือคนมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ พักผ่อนแบบใด
ย้ายบ้าน
ทุกคน ทางชันจริงนะ แล้วก็โค้งเยอะมาก ใครที่อยากจะขึ้นมาม่อนแจ่ม อันนี้นะคะเขาพามาแวะตรงนี้ แต่มันเปิดแปดโมงครึ่งนะ อันนี้ยังไม่แปดโมงครึ่งเลยยังไม่เปิด
ไม่ผ่านได้ไม่มากันนะ ลงไหม
น้ำแรงมากทุกคน อันนี้คือเขายังไม่เปิดนะ แต่ว่าเราไม่รู้อ่ะที่คนขับเขาพูดให้ยังไงอ่ะ คือสามารถลงมาได้นะ ดูดิน้ำแรงจริง ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ ที่ไหนวะ ที่ไหนสักที่แต่ว่าอยู่ในม่อนแจ่มเดี๋ยวจะขึ้นให้
ไม่รู้
นี่ สวยมาก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะ
ได้
เออคนขับเขา
มันออกปากด้วย
ให้เราขึ้นมาได้ ไหน
เดินไม่ออก
ตอนนี้ไม่ออกแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวออกไป เราจะไปที่กุเนียต่ออ่ะนี่ River Rock Cafe นะปะเก็ตที่เราเข้าไปเมื่อกี้
ต้นน้ำปลาเผา
รู้สึกสวยเนาะเมื่อกี้
สวยดี ตอนนี้ไม่ไหวแล้วปวดหัว
เออ เพราะว่าทางมันมึนจริงนะทุกคน ใครที่แบบขับรถไม่แข็งอะไรเงี้ย เราแนะนำก็คือ เช่ารถเอาดีกว่า เพราะว่า มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางมันเหมือนทางแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
พอมาโค้งเยอะ
เออ ทางมันคงเยอะจริง นี่ อ๋อข้างบนก็มีร้านอาหารนะคะ
หนาวมาก หนาว
เมื่อกี้พูดแล้วควันออกปากเสียดายในกล้องไม่เห็นอ่ะ
ควันออกมา
เอาไม่แน่นะพรุ่งนี้เราขึ้นดอยอาจจะควันออกปากก็ได้
ก็จริง
เออ
อยากเห็นทางทางก่อน
เราจะไปกันต่อเลย
ไปกันเลย
เออ
ไม่ได้เหมือน ว่าสวยมากเลย
เออสวยมาก ในกล้องอ่ะตอนเนี้ย เหมือนเป็นอะไรแบบกรอบรูปอ่ะ โป่งแยงนะคะ
โอ้โห
คนเยอะมากโป่งแยง แต่เราไม่ได้เดินนะเพราะว่า
ขนาดเรามาแต่เช้าแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้คือแปดโมงครึ่งนิด
ถ้าเราเดินเข้าไปมันก็ต้องเสียเงินค่านะหรือว่าค่าเข้าหรือเปล่า
ๆไม่มีมั้ง
ใช่เหรอ
เดินดูเฉยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเครื่องเล่นน่ะเสียอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เราไม่คิดจะเล่นไงก็เลยไม่เดินดีกว่า
จริงๆลองเล่นก็ได้นะกูกลัวไง
เพราะว่า เมื่อกี้คนล้นเกินน่ะไม่เห็นไหมล่ะ คือเกือบหน้าปากทางที่คนยืนรออ่ะ
กูกลัวไง
โอ้โห
กูไม่ชอบเล่นอะไรแบบเสียวเลย
นะคะ ขึ้นรถรับส่ง
กับอากาศด้วย
ตรงนู้น
สิบครับ รวมค่ารถไปกลับแล้วก็หักบัตรมีส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งเมนูครับ
ค่ะ เสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้ขึ้นรถแบบนี้ ค่ะ ได้ทั้งขาไปกลับเลยนะ เนาะแล้วก็ได้เป็นส่วนลด
ชูก้า
ตอนนี้จะให้ดู
แต่ว่าแบบภูเขาแบบภูเขาของจริง
บรรยากาศสวยมาก แต่ดูทางนะ
เออ
เนี่ยดูทางดิ
นั่งไปจิกเท้าไปแล้วด่วน
ใช่เขาถึงแบบว่าต้องให้แบบเป็นรถ
ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อ นั่นไงกูเนี่ย
เออกระทุ่ม
อุ้ยใหญ่อยู่นะ
สวย
จุดให้ทำเรซินน่ารัก
ดูดีดอกไฮเดรนเยียสวยมากเอาไม่ใช่กูจ่าว่าทุ่งเข้า
อุ้ย
ทางเข้าเหี้ย
อุ้ยดอกไม้ตัวนี้น่ารักจังอ่ะ
อันนี้น่ารักเดียว
อืมนี่
มันไม่มีดอกไฮเดรนเยีย
เล็กยี่สิบใหญ่ห้าสิบถ้าดอกไม้ให้เช่ายี่สิบห้าสิบ
เอานี่เอาสีไหนเอาสีเงินหรือสีนั้น
เอาใหญ่อ่ะ
นี่นะ
บอกใครอ่ะ
นี่เหรอ อ๋อหยิบได้เลยใช่ไหมพี่ นอนข้างหน้า
จ่ายที่ไหน
นี่แล้วก็เอาตะกร้านี้ออกมาก่อนอืมไปแข่งกัน
อุ้ย ใหญ่อยู่นะเนี่ย ไปดิ
ลองพี่คะเท่าไหร่คะอ๋อเดินลำบากมากแค่นี้ก็พอละ
เลยเป็นที่ที่ต้องมาจริงๆกูเนี่ยไฮเดรนเยีย เขามีคนแบบบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะ แล้วก็รูปพี่ตรงนี้
ก็ไปดูรูปนี้มีรูปแบบบอกว่าวะมีแหละแต่น่าจะแพงอะ
เออ เออถ้าเจอรูปเรา เดี๋ยวรอรถขึ้นนะคะ ตรงนี้ นี่เขามีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะ
ตกแต่งไม่ตกตกแต่ง
แนวตั้งแนวนอนเนี่ย
เออสวยนะแนวนอนก็สวย
น่าอ้วนอ่ะ
อุ้ยแต่รถมาแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มเฮ้ยคนน่ารักมาก
ต้องลุ้นนะว่ารถจะขึ้นได้หรือเปล่า
คนเยอะมากขึ้นได้อยู่แล้ว
มึงรู้ไหมไอ้คนข้างๆกูอะ
นี่นะคะทุกคนอารุณคาเฟ่
มันฟีลเหมือน บ้านจัดสรรอะ
ดอกไม้มันไม่ได้เยอะเหมือนที่คิดเท่าไหร่ เนี่ย เขาก็จะไปนั่งกันตรงเห็นไหมเนี่ย ข้างนอกชานบ้านตรงนั้น ถือว่าเป็นการเล่น
ความลำบากที่เราต้องพบเจอในบัดนี้ สำเร็จ
ข้างบนนั้นยิ่งยงสวนออกมา ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ไหว ตรงนี้ไม่ไหว ทางขึ้นไม่ไหวแล้ว ทุกคนทางขึ้นชันมาก
คือมันสายมากแต่เปลี่ยนชุดอีกแล้ว ว้าวมันเป็นที่พักกันล่ะ
อืม
รถยนต์สี่สิบบาทค่าจอดรถ บอกเพิ่ม เออเออเออ
กินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือค่าเข้าหมดเลย
เออที่แทบไม่ได้กินอะไรตั้งแต่มาไส้กิ่วละ เรียนแต่ค่า
ทุกคนยิ่งยงสวนดอกไม้ตอนนี้คือเวลาเที่ยงคนล้นมากคุณแม่
เออ
แล้วเราก็เปลี่ยนชุดอีกแล้ว นี่
ไม่บอกว่าผม
ไม่ ควรบรรยากาศยิ่งยงสวนดอกไม้ เน้นสีแดงมาก
มีสีม่วง
<laughs> เหรอ
ใช่
เออแต่ว่าส่วนใหญ่คือตัวนี้สีแดงไง อุ๊ยแต่บรรยากาศสวยจริงนะ วันที่สองมกรา คนเยอะ ใช่ แต่ลงไม่ได้มั้ง
กระโดดลงไปได้ได้
เฮ้ยลงได้
ภูเขาเป็นรูปอะ
ใช่ สวยจริงนะ
คือแบบมองไปทางไหนก็คือมีแต่แบบ ภูเขาอ่ะ มาดูก้อนเมฆดิ
บ้าน เออ แต่บ้านพักเยอะไปหน่อย
สวยมาก
เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยมันไม่ใช่
ดอกพริก
อ๋อกำลังปลูกเว้ยอันเนี้ย
พอกำลังปลูกไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เลยแหละ
ใช่ ได้เป็นของยิ่งยงแหละ
แต่มันยังไม่ขึ้นไง
มันตอนนี้ก็เลยมีแต่สีแดง นี่รถแดงเราอยู่จอดอยู่นู่น ไป เสร็จสิ้นภารกิจต่อไปไปสวนส้มจินจูส่วนลด
ส่วนรถอยู่ไหนอยู่ในสิบบาท
สิบบาท อ๋อ ก็จะเป็นผลไม้ปั่น ไปแล้วนะคะทุกคนกลับจาก ยิ่งยงสวนดอกไม้เรียบร้อยบอกเลยว่าคนเยอะกว่าที่คิดมาก แล้วก็พอมาตอนเที่ยงอ่ะแสงมันแยงตาใช่ปะ ทำให้ถ่ายรูปยากมากขึ้น แนะนำก็คือใส่แว่นกันแดดจบเลย เมียนตาหยีนะคะ แต่ก็โดยรวมก็ถ่ายบนสะพานอ่ะดีแล้ว <laughs> กำลังจะไปต่อกันที่สวนส้มจินจูนะคะทุกคน ทางเข้าอาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ว่าคิดว่าน่าจะไปได้อยู่นะ อืม
จริง ทางทางจริง
<laughs>
จะไปสวนส้มจินจู
เนี่ยแหละสไตล์เชียงใหม่ของแท้
ใครที่ชอบลุยลุยหน่อยคือมาเลยมาเลย ละ ตอนนี้คือมึนหัวแล้วค่ะ
นี่คือแบบว่าวางแต่ละที่คือไม่เคยดูเลยนะว่าเขาแบบไปกันยังไง แต่ที่ท่านทรหดมาก อันนี้ โอ้ย
อยากให้มันมี กันสัตว์ก็
เฮ้ยแต่ว่าไปสวยอยู่นะ
ใช่
สวนดอกไม้ปางฮาวา
เห็นไหมบอกเรา
อ่านี่ถึงแล้วนะคะ
ไปกันเล
ไปกันต่อ
ย
นู้นสวนดอกไม้ปางฮาวานะ อันนี้ก็จะเป็นสวนส้มจินจู ทุกที่มีห้องน้ำไม่ต้องกลัว โอเค แล้วก็มีชุดด้วย
มากับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะ
ไม่เข้าสวน เชิญนั่งด้านนี้ อ๋อ มี อ๋อ มีเมนู
ต้องเยอะมาก
ค่าเข้าแปดสิบ เก็บส้มได้เจ็ดสิบ เก็บแบล็คเอ้ย แบล็คเบอร์รี่ไง เอา
ขีดละห้าสิบ
ไม่อนุญาตให้เก็บทานในสวน
ขีดละมีขีดเดียวพอ
ขายของด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาบกสอง
สติกเกอร์หนึ่งเดือนแทนส่วนลด
มากี่ท่านครับ
ค่าเข้า
มาสองค่ะ
สองท่าน ค่าเข้าชมสวนหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ มีโซได้สแกนได้ครับ
นี่นะคะ
ขีดหนึ่งมันน้อยมาก
นี่ อันนี้สวนส้มจินจู อุ้ย
เดี๋ยวมีส้มแบบ
ช่วงนี้ส้มเยอะอยู่นะ
พี่ว่ามีส้มไม่ชิมด้วย
ชิม
ใส่ลงไปให้หมดเลยนี่
นี่ นี่ เก็บส้ม อุ้ยตายถ่ายตัวนี้กัน เนี่ยนี่น่ารักว่ะ อุ้ยตัวนี้น่ารัก
เป็น คือแบบ
อุ้ยน่าคนมุมเนี้ยบอกเลยใครมาต้องถ่ายมุมนี้นะ น่ารักมาก เนี่ยมันจะเป็นฟีลเหมือนแบบเข้าไปนั่งข้างในก็ได้ ตรงนี้ แล้วก็โผล่หน้าออกไปนี่ หรือว่าตรงนั้นก็ได้เห็นมุมข้างหลัง สวยเหมือนกัน เนี่ยคนก็ทยอยมาเก็บส้ม มีทั้งส้มจริงส้มปลอม เนี่ยเห็นปะ เนี่ยจะมีส้มปลอมแล้วก็มีส้มจริง
ต้องยืนถ่ายตรงนี้
อันนี้คือต้นนี้ไม่ได้เก็บ อ๋อเขาไม่ได้เก็บ มีตัวนี้ด้วย อุ้ยถ้าใครแบบแต่งชุดแบบว่าฟาร์มฟาร์มอ่ะ จะน่ารักมาก นี่ไง มาดูดิ มันอ๋อเขาจะมีป้ายบอกนะทุกคนว่าตรงไหนที่แบบเก็บส้ม ตรงไหนเก็บส้มไม่ได้อะไรอย่างงี้ นี่ เอ้า ดูนี่ดิ เขาบอกว่าอันเนี้ยเก็บส้ม
อ่ะ
แล้วอันนี้ก็เขียนว่า ต้นนี้ไม่ให้เก็บ
เออมันมีมุมปิกนิกนะ
มุมถ่ายรูปเยอะมาก นี่นี่อุ้ยนี่ก็น่ารักนะ ไหนลองดูสิ นี่มีชิงช้าด้วยนะทุกคน
อุ้ยน่าค่ะตัวชี้ช้ากันเลย
ไปดิ น่ารัก ที่นี่น่ารักจริง ค่าเข้าแปดสิบบาทเองอะ เออ ค่อยคุ้มหน่อย
ไม่เห็นอะไรวะ
นี่นะคะ
มีแต่ส่วนลดสิบบาทสิบบาทแต่เราไม่ได้ซื้อหรอก
เรียบร้อย ได้เวลา กลับออก อุ้ยคนเยอะพอดีเลย
เราเอาลงก่อน
นี่ ค่ะ เราอยู่ที่ไร่ม่อนภูผา
ทำอะไรกันเนี่ย
นี่ สามสิบบาท
นี่จะดอยสวยสวยบน
ค่ะ
ร้อนจริง
เราจะมาหาดูว่าจะมีไหมนะ
ไม่สุดจริงนะ
มันยังขาวอยู่เลยฮะ
ใส่ไหมใส่กับสตรอเบอรี่ไหม มีข้างในอีกปะ แล้วก็เห็นเหมือนมันสุกลูกหนึ่ง
อ๋อ มันมีข้างในอีก อ๋อแล้วเราจะใช้อะไรเก็บอ่ะ มือเหรอ ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ
ไม่ลูกถ่ายเลย ก็ลูกเลยอ่ะ อย่าไปดูดี
เอาสิ
ไม่มีอะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่บอกซื้อยังมีอะไรวะ
แล้วไหนเขาบอกว่าสวยดีไง
มึงไปเรียกเขามาดูดิ
โดนคนขับแกล้งละ
เขาชอบเขตฮัสคือหวานนะเพื่ออยากมาดูว่าเป็นยังไง ทำไมเขาไม่ติดไว้ว่าสตรอเบอรี่ไม่มีอะไรเลย เขาเก็บลงไปขายข้างล่างหมดแล้ว
โอ้โห
กะว่าจะมาถ่ายสตรอเบอรี่ซะหน่อยไม่มี
นี่ไงเจอแล้ว
แดงถูกไหม
นี่สตรอเบอรี่
โอ้โห
นี่สตรอเบอรี่
ความลูกใหญ่
สตรอเบอรี่ที่ใฝ่ฝัน เจ้าอยู่นี่ไง
กูขอลูกใหญ่ๆถ้านะใครจะเก็บไปกินไว้อย่าง
นั่นไง มีแกะอยู่นู่น <laughs> สภาพนะคะ ของการที่มา
กางเกงกูไปเปื้อนไหนวะเนี่ย
เพียงแค่ไม่กี่วัน แต่คือเนี่ย ส่วนใหญ่ชุดใส่วันเดียว
เปลี่ยนวันเดียวค่ะ
ค่ะเราอยู่กันที่ร้านกวงเชียงใหม่
หมูกรอบกรอบจริง
อันนี้คนขับแนะนำมา เป็นเราลองเป็นหมูทอดกระเทียม
ร้านอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ร้านกวงไง
ไม่ใช่ร้านตวงเชียงใหม่หรอกมันพูดว่าตวงตอนสอง
กวงกอไก่
ใช่หรอ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม
ไม่รู้ปรุงไงแต่
แล้วก็เนี่ยน้ำลำไยยี่สิบห้าบาทเอง ถูกจัง อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
เก๊กฮวย
อะไร
เท่ากันเนาะ
ถูกมาก
กินกับมัน
จากกินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็กำลังจะไปที่อ่างแก้วมอชอนี่ ไวมากรถขับไวขี่ไวคือชอบมากสุดๆคนขับบริการดีมากไว้จะ แปะพิกัดให้ ตอนนี้อยู่ที่อ่างแก้วมอชอนะคะยามเย็น คนเยอะมากต้นปีอะทุกคน คือแบบไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ โอ้ my god แต่ก็มานั่งชิลๆชิลไม่ได้หรอกเพราะต้องส่งของกลับ <laughs> เดี๋ยวไปรษณีย์ปิดก็ประมาณนี้นะคะได้เห็นแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองจบ
เหล่านี้กลับแล้วไม่เราต้องเดินหาเขาอะ
ของอ่างแก้วมอชอไม่ไหวไม่ไหว
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โอ้ยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ น่าอยากมีหนุ่ม
อะไรนะ
อยากมีหนุ่มเชียงใหม่
ได้
จากไหนก่อน
จากเชียงใหม่
มาเลย ชนท้ายรถเนี่ยไม่ใช่รถกูหรอก
<laughs>
กูจะลงไปดู แต่จะลงไปดูเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราก็จะขอค่าซ่อมหนึ่งแสนบาทครับ
นู่นขอคนขับ
นี่นะคะบทสรุป ส่งกลับ ไปไปส่งของเฮ้ยน่ารักมากถึงแล้วนะคะ ของแม่ค่ะ อุ้ยร้านน่ารักเยอะมาก อืม อันนี้เทียนหอมเสื้อผ้าก็มี แต่เหมือนร้านไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะวันนี้ อุ้ยร้านนั้นน่ารักมาก อะไรนะบุกงา
ข้าวปลุกงา
ยี่สิบห้าบาทนะคะ หมดแล้ว
เหมือนข้าวเหนียว จี่จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
กับ เอ่อนมข้นหวาน
อืม
อืมเลือกได้สามซอสนะ
ไม่เขาไม่ให้เลือกเขาใส่ให้
<laughs>
จ้า
ตามนั้นนะคะ ถ้าอยากลองก็ขอไหมค่ะ
ค่ะ เดินหาอะไรกินเหรอกูเลยบอกให้ไปส่งให้หน่อย คนเยอะ
มีข้าวซอย เย็นตาโฟมาม่าก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ครัวริมคลองก็ข้าวซอย ส่วนใหญ่เป็นแนวแบบกับข้าวนะฝั่งโน้นอะ เอาจริงๆมันอยากชิลมาก ตอนกลางคืนนะ คือประเด็นตอนกลางคืนถูกต้องละ นี่อันนี้ร้านชาอุ้ยนี่น่ารัก ร้านนี้น่ารักจัง
เดี๋ยวตกคอมาแต่รีวิวไม่แข่ง
ดูอยู่เนาะ อุ้ยฝั่งนู้นก็น่ารัก อุ้ยตาย เจอร้านที่มึงใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่ คิดว่า คิดว่าร้านสปาเท้าไงจะให้มึงเข้า อุ้ยร้านนี้น่ารัก นี่ แนวแบบวินเทจ นี่ร้านน่ารักเหมาะกับเชียงใหม่เวอร์ ผ้าพันคอหนึ่งร้อยบาท เนี่ยจริงๆถ้าเดินไปสุดก็คือแบบ ไกลมากแต่ไม่ไหวละ เห็นเขาบอกกันว่าเชียงใหม่เรียกรถยากมากนะคะ แต่ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ทุกคนเกือบ ยี่สิบ นาทีเราเรียกแบบปกติไม่ได้สักทีนะคะ จนต้องยอมเสียแพงขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ไปเลยเกือบ สองร้อย นะคะทุกคนแต่ก็ โอเคนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยง่วงมากๆตอนนั้น นี่นะคะทุกคนถึงแล้วเบดรูมเชียงใหม
ยังเอาเลยอ่ะ
่ อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เอาดีๆนะ
เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเลยนะคะ
เขาบอกให้
มีสิ
ตอนมานะ หนักโอ้ อย่าบอกนะต้องลากกระเป๋าขึ้นมา
อุ้ยต้องแต่คีย์การ์ดหรือเปล่า นี่ไงไม่มีคีย์การ์ด
มันบีสลีปหรือบีทรูม
โทรโทรไปหาเขาสิ
ไม่ใช่เขาบอกน้องพี่
อ๋อ bedroom ทางนี้
เออ
<laughs> นี่ bedroom ทางนี้ ดูผิด
เราชื่ออะไรคะ
ชื่อสกุลปิยาค่ะ อ๋อ นี่นะ
คุณปิยาหนึ่งศูนย์เก้า
จุดรับห้องพัก
ค่ะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
ค่ะแล้วคุณวีเช็คเอาท์ก่อนเครื่องกุญแจวางไว้ที่หน้าหน้าห้องได้เลยนะคะหนึ่งศูนย์แปดนะคะจะมีโต๊ะโต๊ะดำ
ขอบคุณค่ะ ได้
อ๋อ ค่ะ คืนกุญแจ
เอาจะ เปลี่ยน
จึ๊บ อืม ไปไหนอ่ะ
นี่ไงหนึ่งศูนย์เก้าห้อง
อ๋อ
เหมือน
นี่คืนกุญแจได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ได้ที่ห้องหนึ่งศูนย์เก้า
จะมีทีวีอยู่นะว่าไป
อ่า มีที่แขวนเสื้อผ้า ที่นอน วิที่นอนนุ่มกว่าที่คิด ทีวีเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะมี YouTube ไหม
คือมันสามารถ
นี่ อันนี้ก็ ดูก่อนนะ
อีดอก
อะไร อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไร
น้ำไม่เย็นอ่ะ
อุ้ย ห้องน้ำกว้างกว่าที่คิดนะ
มันล็อกแล้วนี่ไม่ใช่หรอมันไม่ให้กูล็อกอะไร
ลองเลื่อนขวาดิ เปิดได้ไหม
อ่ะ
อืม
มันล็อกไม่ได้อะ
นี่ โอเค มีที่ทำน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าโอเคไหม โดยรวมราคาห้องนี้จะมาเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ยมันไม่มีให้ดู
โอ้โหยุง
ต้องเข้าสู่ระบบตัวเอง
ยุงตัวเบ้อเร่อ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน ห้องน้ำกว้างนะคะ ที่นอนนุ่ม แล้วก็ห่างจากตัวเมืองที่เราไปคลองแม่ข่ามาประมาณ ยี่สิบกว่านาทีนะ ถ้ามีรถก็โอเคอยู่นะคะ
กูอาบน้ำก่อนละกันตอนแรกกูเห็นตีนตัวเองแล้ว